หันหน้าไปผู้หันหน้าไปหาพระ
เอาเอาเอาผ้าไตรขึ้นใจแขนเลยครับ เออทั้งสามไตรครับ
ตั้งนะโมพร้อมเดียวนะครับเด้อ
นะฮะพูดตามหลังเด้อครับเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินาทุสัง
กฐินาทุสัง
สังฆาสา
สังฆาสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ อิมัง กฐินาทุสัง สัปปริวารัง ปฏิคานหานตุ ปฏิฆะเหตวาจา
ปฏิฆะเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐลตุง
อัฏฐลตุง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับทั้งของบริวาร
กับของบริวาร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
รับแล้ว
จงการกฐินด้วยผ้านี้
จงการกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ ของเด้อ
ตีกล้องแน่โยม
ไปตีฮอดค เนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์สังสาบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอุบาสกอุบาสิกา นายชัยพลวิภานางแตน นางสมพรลาพัว พร้อมทั้ง เอฟ ซี ทั่วโลก ถวายร่วมกันอุทิศให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีสาพร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร พร้อมด้วยชาวบ้านกกตูมหมู่หนึ่งและหมู่สิบสี่ผู้ประกอบด้วยอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของ เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่า ให้พระ ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาที่คุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจงสมควร เพื่อจะกระเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูสุวรรณ เจ้าอาวาสวัดกกตูม